นี้นะคะ นี่นะคะ Calvin Klein ก็สั่งผ่านทางออนไลน์นะคะ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่สั่งบราหรือว่า sport bra ของ Calvin Klein นะคะมา เดี๋ยวนุ้ยก็ต้องมาดูนะคะว่าจะยังไงต่อไปใส่ไม่ได้ก็คงต้องเก็บไว้ให้คนอื่นต่อนะคะ ถ้าใส่ได้ก็โอเค happy นะคะ โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมาทำการรีวิวของที่สั่งจากช้อปปิ้งออนไลน์ของ Calvin Klein นะคะ สั่งไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นับจากวันที่สั่งจนถึงวันนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า วันของส่งมาถึงบ้านนะคะ ของได้มาวันนี้นะคะ นี่นะคะ Calvin Klein สั่งมาประมาณ สี่ห้า ชิ้นเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นอะไรนะคะ ตัดแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะของที่สั่งไป มาดูชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ไหนดูซิเป็นอะไร อันนี้นะคะ ยี่สิบแปดดอลลาร์นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาลดราคานะคะ ไม่ถึง ยี่สิบแปด ดอลลาร์นะคะ ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าสั่งเป็นแบบออนไลน์มานะ ก็มาดูกันนะคะว่าเป็นอะไร น่าจะใส่ได้นะ <laughs> เล็กจิ๋วเลย นี่นะคะ น่ารักนะคะ ทุกๆคน มันจะเป็นแบบ แถบสายรุ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวอักษร Calvin Klein นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านในไม่มีฟองน้ำนะคะ นุ้ยจะเอามาใส่ออกกำลังกายนะคะ ในบ้านนะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าคนไหนกลัวโป๊นะคะ นุ้ยแนะนำว่าให้แปะจุกก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะ แล้วแต่คนนะ เพราะว่าถ้าเป็นสาวๆฝั่งฝั่งนี้นะคะ ฝั่งอเมริกานะคะ บางคนเขาก็ไม่สนใจนะคะ เขาก็ใส่แบบนี้ แต่มันก็จะเห็นจุกนะคะ จุกนม ถ้าหากว่า ไม่มีการแปะเนาะ นุ้ยเองเดี๋ยวนุ้ยใส่ในบ้านนะคะ นุ้ยสั่งเป็นไซส์อะไรมา ขอดูนิดนึงว่าใส่ไซส์อะไรจำไม่ได้นะคะ น่าจะเป็น ถ้าไม่ S ก็ เอ็กซ์ เอส นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็น S นะคะ ที่สั่งมา เพราะว่าไซส์ไซส์เราเนี่ยมันมันเล็กนะคะ ไซส์ S นะ ทุกๆคน นี่ ไซส์ S นะคะ ได้มาหนึ่งตัว เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้นะคะ ต่อมา อ่ะสลับกันบ้างนะคะ เป็นตัวสีชมพูนะคะ ก็ไซส์ S เช่นเดียวกัน ในป้ายบอกว่า ยี่สิบแปด ดอลลาร์นะคะ นี่ อันนี้สีชมพูนะคะ สีในกล้องเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่าของ ของจริงเนี่ยสีชมพูหวานๆเหมือนชานมนะ เหมือนกันนะคะ ไม่มีแพด ไม่มีฟองน้ำนะคะ นี่ อันนี้ก็เขียนว่า Calvin Klein แบบนี้นะคะ เป็นบราแบบนี้เนาะ นี่นะคะ โอเค เนื้อผ้านิ่มนะคะ นุ่มนิ่ม ใส่ได้ไหมเนาะนุ้ย เดี๋ยวต้องไปลองนะคะ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้อง return return ดีนะที่ไม่ได้ตัดแบบฉีกออกไปนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้ถุงนี้ส่งกลับคืน แล้วก็เปลี่ยน return นะคะ เปลี่ยน เนี่ยเขาก็บอกว่าให้เก็บเอาไว้นะคะ ให้ save เอาไว้เพื่อที่จะส่งคืน pull to open save this resealable bag for returns ถัดมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไซส์ S นะคะ อันนี้เป็นแบบแพ็คคู่นะคะ แพ็คคู่ สี่สิบ ดอลลาร์ แต่ว่าลดราคาเนี่ยอาจจะประมาณ นุ้ยคิดว่าประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ หรือว่า สิบแปด ดอลลาร์เนี่ยแหละ สองตัว มีสีขาวแล้วก็สีดำ อันนี้เป็นแบบ basic เลยนะคะ เป็นสีขาว โอ้ย อันนี้เหมือนจะใหญ่นะ เหมือนจะใหญ่กว่าไอ้ ไอ้ เอ่อ ไอ้ตัวที่นุ้ยโชว์เมื่อกี้นะ นี่นะคะ แล้วก็มีเขียนบอก ชอบป้ายเขานะ ป้ายเขาสวยนะคะ เนื้อผ้านิ่มนะคะ ไม่มีแพดอีกเช่นเคยนะคะ ซื้อมาสองตัว อันนี้สีเทา สีเทาก็น่ารักนะ นี่สีเทานะคะ โอเคนะคะ ขอให้ใส่ได้ด้วยเถิด <laughs> จะได้ไม่ต้องส่งคืนนะคะ เพราะว่านุ้ยไม่ค่อยส่งของคืนนะคะ เวลาที่สั่งแล้วเนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้นุ้ยก็จะเก็บไว้ให้คนอื่น หรือว่าอาจจะเก็บไว้ให้หลานนะ ถ้าใส่ไม่ได้นะคะ หลานๆนุ้ยก็ได้ไปนะคะ หลานที่ไทยนะ อ้าว มาตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะคล้ายๆกับตัวแรกที่นุ้ยโชว์ที่เป็นแถบใสใสรุ้งนะคะ อันนี้ ยี่สิบแปด ดอลลาร์เหมือนกัน แต่ว่าลดราคาอย่างที่นุ้ยบอกเนาะ แต่ว่ามันเป็น แบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะใส่ได้นะคะนี่ สีสันจัดจ้านนะคะ ของจริงสี สีสันคือจัดมากนะคะ ที่เป็นแถบสายรุ้งแบบนี้นะคะ สำหรับ สาวๆคนไหนที่ชอบ แบบนี้นะคะ นึกถึง นึกถึงชั้นในสมัยที่เราเป็นเด็กๆนะคะ ที่มันเป็นแถบใสๆ เส้นๆสีแบบลวดลายแบบนี้นะ คิดถึงตอนสมัยเด็กๆมันจะมีชั้นในนะ จำได้ไหมทุกๆคน เด็กๆ หรือว่าวัยรุ่นนะคะ ยุค แปดสิบ นะคะ เออ ยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะนะ เนี่ย จะเคยเห็นชั้นในแบบนี้นะคะ ที่เป็นลายแบบนี้นะ นี่ โอเคนะคะ แบบนี้ สายบ่าแบบนี้นะคะ บ่าเดียว วันนี้นะคะ ได้มาทั้งหมด นี่ ห้าตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะว่าได้ แบบไหนมาบ้าง ได้สีไหนนะคะ ก็ได้สีเทา สีขาว เนื้อผ้านุ่มนิ่มมากทุกๆคน น่าใส่นะคะ น่าจะใส่สบาย สีชมพู สีดำแถบสายรุ้ง แบบนี้นะคะ แบบก้ามแบบนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายแบบนี้นะคะ เป็นสาย คล้ายๆสายเดี่ยวนะคะ แถบสายรุ้งนะคะ ได้มาสองตัวนะคะ ความแตกต่างก็คือ แบบคล้ายๆแบบเสื้อ ตรงนี้นะคะ บ่ามันจะหนา แล้วตัวนี้เนี่ย บ่าเดี่ยวนะคะ ได้มาสองตัวนะคะ เนื้อผ้านุ่มนิ่มทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีแพด ไม่มีฟองน้ำนะคะ สามารถใส่ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้ แต่ว่าถ้าสาวๆคนไหนนะคะ เอ่อ มั่นใจนะคะ ไม่คิดอะไรมากจะใส่ ออกไป ออกกำลังกายนอกบ้านก็ได้ เพราะว่าอย่างที่นุ้ยบอกเนาะ ฝรั่งเขา เอ่อ ไม่ค่อยคิดมากนะคะ เรื่องนี้นะคะ เขาก็จะใส่ออกไปข้างนอกเลย โดยที่ไม่มี ฟองน้ำนะคะ หรือว่าไม่มีแพด แต่ใครอยากจะแปะจุกก็ได้ แล้วก็ใส่นะคะ ใส่ตัวนี้ออกกำลังกายก็ได้เนาะ โอเคค่ะ ได้มาทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปลองดูนะคะว่าใส่ได้ไม่ได้ เพราะว่าสั่งผ่านทางออนไลน์นะคะ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่สั่ง บราหรือว่า sport bra ของ Calvin Klein นะคะมา เดี๋ยวนุ้ยก็ต้องมาดูนะคะว่าจะยังไงต่อไปใส่ไม่ได้ก็คงต้องเก็บไว้ให้คนอื่นต่อนะคะ ถ้าใส่ได้ก็โอเค happy นะคะ โอเคละค่ะวันนี้นุ้ยมา รีวิวให้ดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้างจากทาง Calvin Klein นะคะ ช่วงนี้มีลดราคากระหน่ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะถึงช่วง ช่วงวันหยุดของทางอเมริกานะคะ ก็คือวันที่เป็นวัน Independence Day นะคะ วันที่ประกาศ อิสรภาพนะคะ มันจะเป็นวันที่ สี่ นะคะ สี่ กรกฎาคมของทุกๆปี หรือว่า fourth July นั่นเองนะคะ เขาจะมีลดราคาอีกนะคะ เดี๋ยวถ้านุ้ยได้ไปซื้ออะไรมาเพิ่มเติมหรือว่าไปช้อปปิ้งที่ไหนนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมารีวิวให้ทุกๆคนดูอีก สำหรับวันนี้นุ้ยจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ตอบช้าไปบ้างอะไรบ้างนุ้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ทุกๆคนไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย